ไปไปไป ไปไป แบล็ค ไปแบล็คไป ไปไปไป สวัสดีครับ วันนี้มาเลี้ยงวัวปกติ แต่แปลกที่วันนี้ หมอกหนามากเลยครับ หนาเหมือนกับเดือนพฤศจิกาธันวา เพราะว่าเมื่อวานฝนตก ไปแล้วครับ เดินทางไปกลับ2 กิโลนะครับเลี้ยงแบบปล่อยบ้านเลี้ยงแบบบ้านบ้าน ไปไปไป ไปไปไป ไปแบล็กไป ตัวชื่อแบล็กจ่าฝูงนะครับ ไปเลยครับ ลูกประมาณ6 ปี มีลูกแล้ว4 ตัว ไปแบล็กไป ตัวนี้น้องใหม่ล่าสุดครับ น้องโควิด แม่ลูกผสม ชาโรเล่บรามัน3สายเลือดนะครับ อายุ2 ปีเป็นสัตว์เร็วมาก1 ปี 1 เดือนเป็นสัตว์ครับ13 เดือนติดสัตว์ <coughs> ทายาทชาโรเล่เลือดร้อย มิสเตอร์เทอร์โบ ตอนนี้นะครับ3สายเลือดเหมือนกัน ชาโรเล่บรามัน นี่ก็ติดสัตว์เร็วเหมือนกันครับ14 เดือน ท้องแล้ว2 เดือน โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ ไปไปไปเลยไป ตัวนี้ของพี่สนนะครับ บรามันแดง โหหมอกหนามากเลยครับ นี่ห่างกันแค่50 เมตร จะมองหัวมองวัวไม่เห็น ไปไปไป ตัวนี้สวยมาก เล่มั่นผสมโครงสร้างใหญ่